สิบสองจุดสามหนึ่ง
บอกแล้วมึงไปไม่ได้หรอกเอาจริงแล้ว
ไปเก็บด้วยนะ มาเก็บด้วย
ต้องตระหนักต่อไม่ตระหนก ทุกคนจะปลอดภัยจากเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ล้างมือบ่อยๆด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถูจนมือแห้ง
ไม่แน่ใจน่าจะเป็นรอบที่ห้าหรือหกนี่นะครับห้ารอบที่ห้าน่าจะมั้ง รอบละสองกิโลกว่า
ขอความร่วมมือผู้มาใช้บริการสวนสาธารณะนะคะ
ที่นี่ก็จะเป็นสวนใหม่นะครับ สาวๆเยอะ
ก่อนที่จะข้ามเส้นทางปั่นจักรยานโปรดระวังจักรยานด้วยนะคะ ห้ามปั่นจักรยานในพื้นที่สาธารณะด้วยความเร็วและให้ระวังคนข้ามถนนค่ะห้ามนำสุนัขเข้ามาในบริเวณสวนสาธารณะนะคะ
เอ้า
สุขภาพของท่านเป็นหน้าที่ของเรา
โอเคโอเค นี่ถ่ายรูปให้เพื่อนก่อน
รักและห่วงใย ด้วยความปรารถนาดีจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
เออเราคุยกัน ไปเลย ที่นี่มีกำลังใจในการวิ่งครับสาวเยอะอยู่นี่
ดีครับสุรินทร์มี เพลงให้ฟังตลอดนะครับ
ใช่
แล้วก็ นี่นะครับ
ส่องสว่างตลอด
ตัวเมืองสุรินทร์นะครับ ต้องขอขอบคุณพ่อเมืองสุรินทร์นะครับที่ อำนวยความสะดวกนะครับ เสียงเพลงตลอด ภาพด้วยก็ได้นะ
ฮะ
ภาพด้วย
ตอนนี้ก็ ผมไม่แน่ใจว่ารอบที่ที่เท่าไหร่นะครับ แต่ระยะนี้ก็ประมาณ รอบนี้สองกิโลกว่า
เร็วไป สามสองหก
อันนี้เพจประมาณ สามจุดสองหก นะครับ
เย็น ตอนแรกจะวิ่งเพจมาสามสามสี่ศูนย์นะครับตอนนี้ไปเพจสามสองหก
นี่เริ่มจะล็อกเวลาให้มัน
เร็วไปเร็วไป
ต่ำเข้ามา แต่ก็ <laughs> จริงๆเพจ ไม่เกิน สามจุดสี่ ครับ อันนี้ <laughs> มันจะเร็วไปแล้ว
บรรยากาศมันให้นะครับ
บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี
เพจไปอยู่
เมื่อวันศุกร์ก็จะมีทีมวิ่งของสุรินทร์นะครับ มาต้อนรับสัญชัย นะครับ เป็นอย่างดีเลย นะครับ ช่วงนี้ก็จะซ้อมเก็บ ทางที่นี่ไปก่อน นะครับเรื่อยๆ เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็นที่ดินที่ยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำเป็นที่ ให้ผู้คนมาออกกำลังกายนะครับ เป็นที่ดินรกร้าง นี่พัฒนา มันน่าจะต่ำกว่าห้าหกปีได้แล้วมั้งครับ มีน้องข้างหลังวิ่งตามมาด้วย มาเลยครับน้อง
มาครับน้องมา ลองดูลองดู
แรงไปเปล่า แรงไปไหม
สามสองเจ็ด
โอ้ สามสองเจ็ดครับ เพจเฉลี่ยก็ไม่เกิน สามจุดสี่ แต่ อันนี้น่าจะเร็วจัด <laughs> นี่ สามจุดสองเจ็ด เพจ ค่อนข้างเร็ว
เดี๋ยวรอบต่อไปยื่นยื่นชื่อให้พี่นะ
ขอบคุณครับ อ่ะน่าจะมีทีม มันรู้สึกจะมีทีมจะอยากจะวิ่งตามด้วยนะครับ <laughs> อ๋อวิ่งวิ่งวิ่งยี่สิบกิโลครับยี่สิบกิโลอีกนานอยู่อีกนานอยู่ ครับครับได้ครับได้ ครับครับ ที่มาขอถ่ายรูปนะครับเมื่อกี้แต่ว่ายังวิ่งไม่ครบ ตามระยะ นะครับ